สุขมาก โอ้โห มี อาหารเปียกลุงเจี๊ยบ ผสมกับฟักทอง มีนมแพะ โอ้โห กินสลับไปมาอย่างมีความสุข อาหารเปียกของลุงเจี๊ยบก็คืออาหารเปียกของฮิวหมาน้อยนะคะ แล้วก็ฟักทองของลุงเล็ก ฟักทองญี่ปุ่น และนมแพะของป้า <laughs> โอ้โหนมแพะแม่ผมไม่ได้ให้เยอะเท่าไหร่ เพราะให้เยอะมากแล้วมันจะเหลว เก็บยาก <laughs> อ่ะกินไป โอเค ขอไปชงกาแฟก่อน เป็นไรกันสิพาเพลิน โอ้ยโอ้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 ย โอ้ยเอาดู พาเพลินพอ พอแล้วพอแล้วเออเจ็บเจ็บสิทธิ์ไม่เล่นแล้ว เออ เออ โอ้โห ไม่ล่ามไม่ได้เลยเนี่ย แฉะน้ำฝนได้หมด
พี่เขา
อย่า เหมือนสิทธิ์เข้ามาหาทุกวันแหละแม่โอ๋เพิ่งให้สิทธิ์จับได้วันเนี้ย เออเออ โอ้โห ถ้าปล่อยเชือกนี่มันวิ่งออกไปข้างนอกเลยเนี่ย ปล่อยเชือกจูงอ่ะลงน้ำแน่ ฮะ เออ ไม่วิ่งออกไปตรงนอกที่เปียกๆไง น้ำทั้งนั้นเลย เออ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยแทะมือน่ะเจ็บนะ เล่นตุ๊กตาสิ เออ ของหนูนี่หนูจะแทะมือทำไม โอ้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 ลูกกลัวอะไรกันคือกิโลมาใกล้ๆหน่อยเอามาใกล้ๆหน่อยเอามาใกล้ๆมันไม่ทำร้ายหนู อ่ะนี่
โลอะไร
อ่ะโลละกี่บาท ตอนนี้น่ะ
โลละ10 ขีด
โลละ10 ขีด ตอนนี้อายุ73 วันแล้วเนี่ยหนักกิโล ไหนดูซิ มองไม่เห็นน่ะ ลองนั่งเฉยๆ
นั่งเฉยๆ
โอ้ยมันกลัวกิโลมันกลัวกิโล เออมันกลัวกิโล มานี่มานี่มานี่พาเพลิน เอาใหม่เอาใหม่ลูก ฮะ อ๋อป้าจะขึ้นไปนั่งเหรอไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เย็นเย็น
อ่ะโอ้ย
กระโดดเลย
ไม่รู้ว่ากี่กิโลอ่ะจับป้าจับไว้เบาๆป้าจับไว้เบาๆโอซูมเข้าไปที่
แล้ว ใจเย็นๆอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอซูมเข้าไปในนี้ก่อน
โอ้
หุย
8 โลครึ่ง
8 โลเกือบครึ่ง
เออ8 โลครึ่งเลยเหรอเนี่ย
อ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆใหม่สิดูใกล้ๆใหม่สิเนี่ยมันทำอะไรอ่ะ
น่าอารมณ์ไปดม
อ่ะดมที่คุณโอ้กลัวกิโลกลัวกิโล ตายแล้ว พาเพลิน
อ้าว เฮ้ย เอาหมาไปแลกปลานิลดีกว่าเว้ย
<laughs> ป้าบอกเอาหมาไปแลกปลานิลดีกว่า
โอ้อ้วนด้วย
เลิกกลัวได้แล้ว
ใหญ่ๆอ้วนๆด้วย เออจะได้ไม่ต้องมาตั้งไว้
เออ แม่ช่วยไม่ได้แม่ช่วยไม่ เฮ้ย
สดๆใหม่ๆตัวใหญ่ๆตัวอ้วนๆเรามาขายกันถูกๆมาแล้วนะครับ
นุ้งเป็นดาราจริงๆอ่ะนุ้งกลัวของแปลกๆนุ้งกลัวฟักทอง แต่ว่านุ้งไม่กลัวฟ้าร้อง <laughs> เมื่อเช้านี่ฟ้าเปี้ยงดังมากนุ้งนอนนิ่งเลย กลัวอ่ะโอเคโอเคป้าไปเก็บแล้วลูกป้าไปเก็บละเออ